สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 9 มิถุนายน 2565 ครับ เรามาอัปเดตนะครับ coin ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะ LUNA นะครับ ซึ่งเป็น Luna Classic แล้วนะครับ ใน Bitkub นะครับลุงจะขออ้างอิงจาก Bitkub นะครับ เนื่องจากว่าเป็นเงินบาทไทยนะครับ จะได้เข้าใจกันง่ายหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าเป็นเงินบาทไทย LUNA ก็จะมีค่าอยู่ที่ 00 ไอ้จุด0017 นะครับ ก็อยู่ระหว่าง 16 กับ 17 นะครับ ก็คือลบอยู่ 0.0005 หรือ 004 นะครับ ณ เวลานี้นะครับ ก็เป็นช่วงเช้าๆนะครับ ก่อน 9 โมงเช้านะครับ เราก็จะมาดูว่าแนวโน้มนั้นเป็นอย่างไรกันต่อไปนะครับ เราก็ลองเข้าไปดูนะครับว่ามันจะมองเห็นอะไรหรือเปล่านะครับ ก็เป็น Terra Classic เรียบร้อยนะครับ run อยู่นะครับ นี่เราดู Time Frame Day นะครับก็จากจังหวะนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาอยู่ด้านใต้ของตัว Bollinger Band นะครับ Bollinger Band จะเป็น 3 เส้นนี้นะครับ มีเส้นบนเส้นกลางแล้วก็เส้นล่างนะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway down ลงมานะครับ ก็ถือว่ายังไงก็มีโอกาสที่จะราคาลงต่อนะครับ แต่ประเด็นคือตอนนี้เขามีแท่งเทียนที่เป็นคล้ายๆบอกว่าเขาจะดีดกลับขึ้นไปในวันถัดไปครับก็คือมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ ก็ถือว่าจะมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นจังหวะที่ให้เข้าช้อนอีกทีก็ได้นะครับ แต่ถ้าดูแนวโน้มใหญ่ ๆ แล้วเนี่ยเขาจะ sideway down ลงไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านครับลุงคิดว่าลุงจะเข้าตรงที่ประมาณสัก 0.0010 นะครับลุงจะเข้าประมาณ 0.0010 นะครับ 0.0010 นะครับเป็นเป้าหมายที่ลุงจะเข้าช้อนซื้ออีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วในระหว่างนี้ลุงก็ค่อยๆหาทุนก่อนนะครับ ทุนทีละ100 200นะครับ ซึ่งมันเป็นเงินไม่มากไม่มายอะไรนะครับ แต่ประเด็นก็คือลุงก็หาได้ประมาณเท่านี้เองก็ไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวลุงจะมาเข้าเมื่อมาลงที่มาที่ 0.0010 นะครับ ตามเป้าของลุงนะครับ แต่เราก็คือ ส่วนเป้าที่มันจะกลับขึ้นมานะลุงคิดว่าแน่นอนว่าจะต้องเป็น 1 ดอลลาร์นะครับหรือ 34 บาท อย่างที่ทุกท่านหลายหลายคนก็ชื่นชอบแล้วก็วิเคราะห์กันมานะครับ ลุงก็ยังคงกล่าวอยู่นะครับว่า 0.0010 มันจะดีดกลับขึ้นไปที่ 35 บาท 34 บาทLUNA นะครับยังไงลุงก็มีความหวังนะครับ พวกเราต้องมีความหวังไปด้วยกันนะครับ ทุกคนครับ ประเด็นก็คือมีอยู่เพียงเท่านี้สำหรับเหรียญ LUNA นะครับ ถัดมานะครับ เหรียญที่ลุงลงทุนอีกอันหนึ่งก็คือ ISO ISOT ITO นะครับ IOST นะครับ IOST นะครับ ประเด็นก็คือว่าเขาก็ยังคง sideway down แล้วลงต่ำกว่ากึ่งกลางของ Bollinger Band ครับสามเส้นที่เราเก็งกันไว้นะครับ คือตอนนี้เขามีสัญญาณ sideway down ลงมานะครับ ก็เป็น ดังนี้นะครับ ก็ประเด็นก็คือว่าตอนนี้ราคามันร่วงลงมาเยอะนะครับ เยอะนั่นหมายความว่าลงมาที่ 0.057 นะครับ นี่นะ 0.05758 ครับ มันก็คือต่ำกว่าเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ครับ ต่ำกว่าเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แต่ประเด็นก็คือว่าเรายังคงมีความหวังกับมัน เพราะว่าเรามี MACD นั้นใกล้เส้นสัญญาณเข้าไปทุกขณะ แล้วก็มี ฝั่งซื้อหมายความว่ามีการซื้อมีสัญญาณการซื้อในฝั่งบวกนะครับเพราะนั้นราคามันก็จะค่อยๆ sideway มาตรงกลางนี่นะครับจนกระทั่งมาชนตรงกึ่งกลางของ Bollinger Band ตรงนี้แล้วก็อาจจะมีโอกาสดีดกลับขึ้นไป เพราะนั้นจากตรงนี้นะครับนับวันดูก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับมันถึงจะเลยกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับเราก็ต้องรอจังหวะนั้นให้ได้ ประเด็นก็คือเดิมทีนั้นมันมีคุณค่ามันมีมูลค่าที่จะสูงกว่า 1.1.01 นะครับ 1.02 อะไรขึ้นไปนั้นแต่ตอนนี้มันมีมูลค่าอยู่ที่ 0.99 นะครับดูตรงนี้นะครับคือขอบ linear regression ด้านบนมันแคบลงเข้ามา ก็เลยทำให้เห็นว่ามูลค่าของมันนั้นย่อตัวลงมานะครับต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว IOST เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าราคามันลงมาต่ำที่ 0.57 นั้นยังไงซะก็ถ้าเกิดท่านที่มีทุนเยอะๆก็ช่วยกันช้อนซื้อกันหน่อย ก็ออกมาอีรอบนี้นะครับก็คือว่าต้องรอความหวังทั่วไปนะครับจากทุกคนนะครับถ้าเกิดท่านเป็นวาฬท่านก็ช้อนอย่างเยอะๆเลยนะครับมันก็เป็นทางเดียวที่จะทำให้เรานั้นได้มีความหวังนะครับว่าเหรียญจะกลับไปที่ 1 บาทกว่าๆหรือ 1 หรือ 2 บาท 3 บาทก็ได้นะครับ จากจังหวะนี้ก็คือว่ารอของตัวที่เป็น BTC นะครับ เดี๋ยวเราใส่ตัวเปรียบเทียบ BTC เข้าไปนะครับ อันนี้เป็น BTC นะครับ จังหวะนี้ใส่เข้าไป เห็นไหมเขาก็ sideway ออกด้านข้างมานะครับของ BTC นะครับ ตัวนี้นะครับของ BTC เนี่ย sideway ออกด้านข้างมา ก็คือเขาก็ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ sideway ออกด้านข้างมาประมาณนี้นะครับของ BTC ก็เลยทำให้ยังคง sideway ออกด้านข้าง ตอนนี้ราคามันก็เราก็คงมีความหวังว่ามันจะต้องขึ้นไปที่ 1 บาท ความหวังอันสูงสุดของเรานะครับ ประเด็นก็คือมันราคามันก็อยู่ใกล้ๆ 2 บาท มันอยู่ที่ราคามัน sideway มาที่ไอ้0.0585760 นี่นานแล้วนะครับ ก็ต้องรอต่อไปให้มันถึงเดือน 2 เดือน มันจะได้มีการดีดพุ่งขึ้นไป ประเด็นก็คือว่ามันดีตรงที่มันมีBollinger Band บีบตัวเข้ามาแคบๆแบบนี้นะครับ ส่งสัญญาณว่ามันจะดีดตัวพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันบีบตัวแคบเข้ามานะครับ ของตัวสัญญาณ Bollinger Band นะครับ ดูสัญญาณ Bollinger Band เมื่อมันบีบตัวแคบเข้ามานะครับ มันก็จะพุ่งขึ้นไปอย่างสูงนะครับ จะเห็นว่ามันขึ้นตามตัว BTC นะครับ BTC ขึ้นมันก็ขึ้นตาม BTC ลงมันก็ลงตามนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ดูแค่สัญญาณของ BTC ตัวเดียวเราก็บ่งบอกได้ทุกตัวนะครับ ถ้าเกิดเราไปดูจริงๆนะครับ ถ้าไปดูตัวถัดไปตัว SIX นะครับ ตัว SIX ก็ตามสัญญาณของ BTC เช่นเดียวกันนะครับ ไอตัวยึกๆตัวล่างนี้ก็คือสัญญาณของ BTC นะครับ เป็นราคาของ BTC ตัวนี้ก็เป็นราคาของตัว SIX นะครับ เพราะนั้นมันก็ออกทำนองคล้ายๆกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือประเด็นก็คือว่ามันยังมีสัญญาณที่ดีกว่าก็คือ MACD นี่ก็ค่อยๆเข้าไปที่ Signal นะครับ เพราะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ราคามันก็ค่อยๆ sideway มาเหมือนตัว IOST เมื่อสักครู่นะครับเขาก็บีบตัวเข้ามา เราก็ค่อยๆไปด้านข้างนะแล้วก็รอสัญญาณการ turn การ rebound ของ BTC ขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดมันสามารถ turn around ขึ้นมาหรือว่า rebound ขึ้นมาปูดขึ้นมานะครับ พวกนี้ก็จะปูดขึ้นตามมาคำว่าปูดนี่ก็คือราคาพุ่งขึ้นไป <laughs> ปูดปูดปูดขึ้นไปไป the moon นะครับ LUNA นะครับโอเคนะครับ ถัดมานะครับ ตัวทุกตัวก็เป็นสัญญาณลบอยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับตัว BCH นี่ก็ สัญญาณลบเช่นเดียวกัน แต่ประเด็นก็คือตัวหลักของเราก็คือตัว BTC นี่นะครับทำยังไงครับ ราคานี้เขายังยืนสวยนะครับ ราคาของ BTC คือยืนเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็แต่ยังคงมี การ sideway ออกด้านข้างนะครับ ราคาก็ออกด้านข้างนะครับ เราก็ขยายขึ้นไปดูนะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็อยู่ในเส้นของฝั่งบวกเต็มที่นะครับ เพราะว่า MACD นี้เข้ามาใกล้เส้น Signal นี้นะครับ ใกล้เข้ามาเต็มทนแล้วนะครับ เพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่ชนที่เส้น Signal ปุ๊บ ราคามันก็จะสวิงขึ้นไปด้านบนนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณดีนะครับ BTC เนี่ย BTC สัญญาณดีนะครับ เพราะว่าเขา sideway มาด้านข้างใช่ไหมครับ แล้วราคาก็ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ทีนี้ก็เลยกึ่งกลางของตัว linear regression นะครับ ก็คือเลยกึ่งกลางเส้นแดงเส้นเขียวนี่นะครับ ตรงนี้เป็นกึ่งกลาง เพราะฉะนั้นตอนนี้คือราคายืนกึ่งกลางแล้ว เพราะฉะนั้นในวัน 2 วันนี้ราคาจะดีดพุ่งขึ้นไป คาดว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้วันมะรืนแล้วก็วันมะเรื่องนะครับ ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นจังหวะสำคัญนะครับที่เราต้องติดตาม หรือว่าต้องจริงๆต้องช้อนตัวนี้นะครับ เพราะราคาสัญญาณบ่งบอกว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เราก็จะมีโอกาสดีดขึ้นไป เดิมทีนั้นเขาดีดขึ้นไปสูงถึง1 1ล้าน1ล้าน9นะครับ1ล้าน9หมื่นนะครับตัวเดิมนะครับเราก็ค่อยๆ sideway กลับลงมา แล้วก็ยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ตรงนี้ นั่นแสดงว่าในอีกวัน 2 วันนี้ราคาจะดีดพุ่งขึ้นไปครับท่านเชื่อลุงหรือเปล่าครับ ถ้าท่านเชื่อลุงท่านต้องรอดูนะครับ แล้วก็กลับมาดูคลิปนี้ในอีกวัน 2 วันข้างหน้าว่าความเปลี่ยนแปลงของราคาของ BTC นั้นจะเป็นอย่างที่ลุงเข้าใจหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างที่ลุงเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะค่อยๆ เป็นไปตามอย่างที่ลุงว่าไว้ก็คือราคามันจะค่อยๆ rebound ขึ้นไป ทุกตัวก็จะ rebound ขึ้นไปได้อย่างสวยงามนะครับ เราก็จะมี ความสุขจากที่เรา ได้เงินของเรากลับคืนมา ตอนนี้ลุงก็เป็นชาวเม่าอยู่นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดดูจากคลิปเมื่อวานลุงก็เข้าไปที่ตัว LUNA อยู่ที่จุด02 00020นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ราคาก็เหลือจาก 600 กว่าบาทก็เหลือประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ คือก็ขาดทุน แต่ประเด็นคือเราไม่ขายเราไม่ขาดทุนเหมือนกับเราแทงหวย แทงหวยหวยมันยังขาดทุนใช่ไหมครับ หวยก็คือถ้าเกิดถึงเวลากำหนดตรวจสอบแล้วมันไม่ถูกมันก็เสียเปล่าไปเลยทิ้งเงินเราไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญ LUNA เนี่ยเราซื้อทิ้งไว้ มันจะลดราคาลงไปที่ 0.0010 ก็ตามเราก็ยังคงได้มีสิทธิ์ครอบครองมันนะครับเรายังเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมันอยู่ ถ้าเกิดเราไม่ทิ้งมันเราไม่ขายมันทิ้ง เราก็ยังคงเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยู่นะครับฉะนั้นเราก็มีความหวังกันต่อไปนะครับในการ rebound กลับขึ้นมาดูยูตัวอย่างจาก BTC นะครับตอนนี้ราคาหลังจากที่ขึ้นไปที่1,050,000นะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่1,030,000นะครับก็ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับเพราะเขายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band คือยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band อยู่ด้านบน แล้วตัว MACD ก็กำลังค่อยๆเข้าไปที่เส้น Signal คือชนเส้น zero นะครับเพราะนั้นราคาก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเมื่อ MACD ขึ้นมาชนตรงนี้ก็อีกประมาณสักวัน 2 วันข้างหน้านี้นะครับแล้วตัวนี้ก็จะเด้งโชว์ทุกคนนะครับเราก็คอยจับตาดูนะครับว่ามันจะเด้งจะพุ่งขึ้นไปหรือเปล่านะครับทุกคนครับมีความหวังไปด้วยกันครับเสร็จแล้ว Dogecoin เป็นยังไงบ้าง Dogecoin ก็คล้ายๆ BTC เช่นเดียวกัน แต่ว่าลักษณะของเขาอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band นะครับก็ต้องรอจังหวะถัดไปนะครับดูตัวถัดมานะครับ MIX นะครับ MIX ก็ยืนกึ่งกึ่งกลางๆของ Bollinger Band นะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไป ทุกตัวเข้าใจว่าต้องรอจังหวะของตัว BTC นะครับมาดู JFIN นะครับตอนนี้ก็ลงมาที่ 33 บาทนะครับจากเดิมทีนั้นก็อยู่ที่ 34เราก็ตอนนี้ก็เช้านี้ก็มีสัญญาณร่วงลงมานะครับแล้วก็ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดเขามาแตะข้างล่างเส้นข้างล่างของ Bollinger Band ตัวข้างล่างสีแดงข้างล่างก็มีโอกาสที่จะจมดิ่งเลยนะครับทีนี้ก็จะลงมาที่ประมาณ 20 กว่าบาท ราคาของ JFIN นะครับมีโอกาสที่จะลงมานะครับแต่ว่ายังคงมีสัญญาณดีทาง MACD นะครับ MACD นั้นยังมีสัญญาณดี ยังมีสัญญาณบวกสั่งฝั่งซื้อบวกนะครับแล้วก็กำลังจะวิ่งขึ้นไปชนเส้นสัญญาณนั่นก็หมายความว่าราคาก็จะค่อยๆ sideway ไปด้านข้าง เลี้ยงตัวเองแบบนี้มาด้านข้างเรื่อยๆนะครับยังคงไม่เปิดกระจายตัวลงมานะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับไม่ทำ new low นะครับถ้าเกิดมี new low ใหม่ก็ต้องมี new low ใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เราก็ลุ้นกันต่อไปนะครับว่าขอให้ท่านที่มีทุนก็ช้อนเอาไว้นะครับพยายามช่วยกันช้อนหน่อยนะ Sandbox นะครับ Sandbox ก็ไปในทางเช่นเดียวกันนะครับก็ sideway ออกด้านข้างนะครับตัวไหนที่คิดว่าน่าจะเป็นจังหวะที่ดีนะครับก็น่าจะเป็นตัวที่สามารถพ้นกึ่งกลาง Bollinger Band สำหรับ Bitkub Coin นี้ก็คือยังไม่สามารถที่จะพ้นกึ่งกลางได้นะครับดูขยายใหญ่ดูนะครับเขายังคงอยู่ต่ำกว่าเส้นกึ่งกลาง เมื่อเปรียบเทียบกับตัว BTC ก็ยังคง sideway ไปด้านข้างนะครับ XRP ก็ XRP เห็นไหมครับ จังหวะของเขานั้นเริ่มจะกลับมาคือเริ่มมีการ rebound ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ยืนเหนือกึ่งกลางของ Linear Regression นะครับ เพราะนั้นตัวที่เคลื่อนไหวก่อนเพื่อนก็คือตัว XRP นะครับก็จะมีโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับที่ราคา 16 บาทได้นะครับเราก็ลุ้นต่อไปนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็นสัญญาณใกล้เคียงกันคือ sideway ด้านข้างนะครับแล้วก็มีการบีบตัวของ Bollinger Band นะครับลักษณะทั่วไปของการเดินราคาสำหรับ Time Frame Day นะครับ Time Frame Day จะเหมือนกันทุกตัวนะครับเราก็ไม่อยากจะไปล่วงล้ำ Time Frame อื่นๆนะครับเอา Time Frame Day เป็น จุดกึ่งกลางที่เราดูกันทุกวันดีกว่า US ดอลลาร์นะครับจะค่อยๆพุ่งขึ้นไปที่ราคา 35 บาทคาดว่าในอีกประมาณอาทิตย์หน้านะครับในอาทิตย์หน้าเราจะเห็นราคา 35 บาทนะครับทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเขาเลยเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วมีทิศทางตอนนี้ก็คือ เส้น Signal อยู่บนเส้น MACD นี้อยู่บน Signal ก็หมายความว่าราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับเราก็จะได้เห็นสถิติใหม่นะครับอยู่เห็น New High New High ใหม่นะครับก็คือ 35 บาทนะครับเดิมทีนั้นเกือบจะถึงนะครับเดิมทีนั้น New High ตรงนี้นะครับคือ 34.99 34.89 อะไรพวกนั้นนะครับทีนี้เราก็จะภายในอาทิตย์หน้านะครับเราจะเห็น ราคา 35 บาทกันนะครับต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าค่าเงินบาทนั้นจะอ่อนค่าไปที่ 35 บาท ดอลลาร์นั้นก็จะแข็งค่าขึ้นมานะครับเมื่อดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาค่าเงินบาทไทยก็อ่อนตัวขึ้นไปนะครับแตะ 35 บาท นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เราจับจ้องหรือจ้องมองในการเดินทางของเส้นนะครับของเส้นของราคานะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับว่าถ้าเกิดว่าเขาสามารถยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ได้ราคาก็ sideway ขึ้นไปแล้วก็ยังคงรักษาแนว sideway up ขึ้นไปนะครับอันนี้เป็น USD นะครับทีนี้ประเด็นของเราก็คืออยู่ที่แต่ละเหรียญที่ท่านลงทุนนะครับแต่ละเหรียญที่ท่านลงทุนไปก็ต้องดูตัว BTC นะครับเป็นตัวสำคัญครับตอนนี้ดู BTC นั้นยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ราคาที่ดีนะครับถ้าเกิดมีทัพพีมีช้อนใหญ่ๆก็กระซวกเข้าไปต้องใช้คำว่ากระซวกจังหวะนี้คือจังหวะที่ดีนะครับของ BTC นะครับเป็นการ rebound อย่างชัดเจนนะครับก็ขอให้ทุกคนกระซวกให้ถูกวิธีกระซวกอย่างมุมมามก็ได้นะครับถ้าเกิดท่านมีนะครับถ้าเกิดท่านมีทุนประมาณนั้นลุงเอาใจช่วยนะครับสำหรับท่านที่มีทุนมโหฬารนะครับก็อยากให้ท่านได้ร่ำรวยไปถึง the moon นะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับมีกำลังมีกำไรกันทุกคนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับแล้วก็ขอบพระคุณท่านที่สมัครสมาชิกเข้ามาตั้ง4ท่านเพื่อให้ทุนลุงในการเข้าไปลงทุนกันต่อก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ